ทำบุญที่เจอพระสมเด็จสังฆราชด้วย
สมเด็จพระสังฆราชเออ
เนื่องในโอกาสอะไรครับลูก
เออ
ก็จริงๆไม่ไม่ได้เนื่องในโอกาสอะไรเลยครับพอดีมีพี่ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาเขาจะไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
เอ่อเอ็นดูผมกับพีพีอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าชวนอยากให้เราไปด้วยอะไรเงี้ยไปไป
เออ อืม
เออ
อ่าล้างห้องน้ำที่วัดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าไปไปไปพบสมเด็จพระสังฆราชเลย
อ๋อ เหมือนทำบุญต้อนรับปีใหม่หรือยังไงฮะ
อืมถ้า
ก็ ก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เออ
ผมแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยครับแล้วก็แบบเหมือนกับว่าพอพอพี่ผู้ใหญ่คนนี้เขาชวนแล้วก็เป็นคนที่เราเหมือนกับว่าให้ความเคารพอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เราก็รู้สึกว่าเขาเอ็นดูเราแล้วเราก็เลยแบบไปกับพีพีด้วย
เออ
ปกติทำอะไรแบบนี้ไหมได้ไปล้างห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยเคย
เออ
ปกติก็ จริงๆไม่ค่อยนะครับไม่
เออ
เออ
ค่อยอะไรเงี้ยแบบนี้จริงๆไม่เคย
เออ
จริงๆเป็นครั้งแรกเลยว่ะล้างห้องน้ำ
เออ
เออ
วัดก็รู้สึกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ดีอะไรเงี้ยของพีพีด้วยนะแล้วก็ของผมด้วย
แต่แต่ไม่ใช่การล้างห้องน้ำครั้งแรกในชีวิตนะ
อืม
จริงๆเราใช่
เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เป็นการล้างห้องน้ำ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เคยล้าง
ครั้งแรกในชีวิตเลย
อ๋อที่บ้านเขาก็ไม่ต้องล้างไงเออ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้างที่วัดเลย
เออ
ล้างที่วัดเลยครับ
เป็นเป็นประสบการณ์ยังไงบ้างมันแบบ
ก็พอจะเลย
ก็ผมผมว่ามันสนุกดีนะหมาย
ครั้งเนี้ย
เออเออ
ถึงว่ามันแบบมันมันแบบมันขัดขัดแล้วมันแบบ
อ่าอ่า
เออ
ฉีกฉีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีเทรนเนอร์ไหมลูก
เออพี่ประกบเหรอ
มีไหม
ประกบประกบ
มีประกอบ
ประกบประกบเทรนเนอร์
เออ
ใช่ครับ
เออมันถือเป็นการแค่ทำบุญแล้วแบบเหมือนสะเดาะเคราะห์ได้ไหม
ท่าน
ก็ ก็ได้นะครับจริงๆปีนี้ก็ก็มีความปีชงอยู่เหมือนกัน
อืม เออเออ
ถือโอกาสไปเลยอะไร
เออจะได้ไม่แบบไม่มีเรื่องไม่ราว
อย่างเรา เราได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมว่าปีนี้อยากทำอะไรทำอะไรเนี่ย
ท่าน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ขอพรเลยครับจริงๆก็เข้าเข้าไปแบบ อ่าปล่อยใจให้แบบสบายๆอะไรเงี้ยเพราะเอ่อทางพี่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้เข้าไปแบบไม่ต้องคิดอะไร
อืม
อ่าเดี๋ยวที่มองตรงลง
มากแล้วเราก็แบบใช่ปล่อย
เออ
สบายๆก็
ท่านให้พรอะไรบ้างอะฮะท่านสมเด็จพระสังฆราช
จริงๆก็ไม่ก็ไม่ไม่ได้ให้พรอะไรมากส่วนใหญ่ก็เป็นการเหมือนเอ่อท่านก็จะแบบพูดพูดคุยอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วท่านก็เหมือนกับว่าเอ่อพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ยครับแล้วก็กราบเหมือนกับว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอพรหรือไม่ได้อะไรมากจริงแค่เข้าไปกราบมากกว่า
อืม อ่าฮะ
อืม
อะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่าเป็นปีชงนี่คือชงหนักขนาดไหน
สัก
ก็ จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชงหนักขนาดไหนแต่ว่า ก็
เชื่อไหม
<laughs> ปีปีปีนี้มาก็ใช้ได้อยู่
เออ ก็เจอมาเยอะเจอมาเยอะ
ปีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ
เออ
แต่เชื่อไหมเชื่อเรื่อง
ก็ฟังหูไว้หู
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเชื่อขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่หรือว่าไม่ได้ไม่เชื่ออะไรเงี้ยก็
แต่ก็แบบเหมือนกินก็สบายใจขึ้นไหมพอหลังได้ทำมันก็เหมือนได้แบบ ชะล้างสิ่งอะไรต่างๆที่มันไม่ดีออกไปอะไรเงี้ย
ครับก็ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะไรเงี้ย
เออ
คิดว่าจะไปแก้ชงจริงๆเลยไหมคิดถ้าเกิดว่าเราเราแบบว่าปีชง
ก็จริงๆที่ที่บ้านที่บ้านก็จะมีเอ่อ แผนก
มาเนี่ย
มู
มาเนี่ย
แผนกตรวจ
แผนก
มู
สอบตรวจสอบสมาชิกชงอยู่แล้วก็จะเป็น
มู อ่า
ทีมอาม่าอะไรเขาก็จะแบบไล่วันเกิดดูลูกๆหลานๆคนไหนปีนี้ชงไม่ชงเขาก็จะแบบเอาพิธีมาทำให้ที่
อ่า
เออว่า
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โชคดีมีมี professional อยู่ด้านนี้อยู่
ครับ professional ครับเขาก็จะไล่ดูเลยแบบใส่แว่นขมวดเลย
เออ
เขาห้ามเราทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบว่าแบบว่าหรือว่าต้องไปไหว้ที่ไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหม
ก็จริงๆไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยแต่ว่าหมายถึงว่าที่บ้านที่บ้านผมเขาก็จะมีที่ที่เขาไปเป็นประจำเราก็จะไปกับเขาที่เขาไปไป
อืม เอออ่ะพี่กินนะเรื่องเรื่องล่าสุด
เรื่อง เรื่องฟ้อง
ครับ
ที่ทางต้นค่ายเรานั่นแหละก็ออกมาโพสต์ว่ามีการฟ้อง
ต้องใช่ต้องฟ้อง คนที่มาแบบว่า
เจออะไรบ้างลูกที่กรณีไหนบ้างกับการฟ้องครั้งนี้
ครับ
ก็จริงๆจริงๆเอ่อกรณีเดียวครับฟ้อง
อ่า
อืม
ที่ที่ฟ้องมีกรณีเดียวก็คือที่อย่างตามที่แจ้งไปเลย
อ่า
ว่าจริงๆมันเป็นเรื่อง เอ่อที่ เอ่อเขามามาพูดถึง
อืม
กล่าวหาในเชิงเสียหาย
เราในในในตอนเรียนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว
อ่า
อืม
หมายถึงว่าเราก็ อ่าได้มีการตรวจสอบอะไรเงี้ยผมจริงๆผมโทรไปคุยกับเขาเองเพราะเป็นรุ่น
อ่า อ่า
อืม
พี่โรงเรียนผม
อ่า
อืม
แล้วก็มีการคุยถามเคลียร์ใจกันแล้วก็เราจริงๆอ่ะเริ่มแรกเลยเราก็คุยว่าเออเราเราคุยกันแบบ
อืม
เอ้ยคนกันเองนะเพราะว่าเหมือน
อืมอืม
อ่า
ว่าจริงๆผมไม่รู้จักเขา
อ่
อ่า
แต่ว่าเขาเขาว่าเรียนโรงเรียนเดียวกับผม
า
อ่า
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเออโอเค ผมผมไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็
อืม
อาจจะต้องให้พี่แบบ โพสต์ขอโทษหน่อยนะเพราะว่าหมายถึงว่า
อืม
ว่ามันแบบมันมันมันจริงหรือ
มันบานปลาย
อ่าอ่า
ไม่จริงเพราะว่าหมาย
อืม
อ่า
ถึงว่าหนึ่งคือผมก็จำไม่ได้เขาก็จำไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้
อืมอืม
อ่า
สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่า
อืม
ผมก็เลยบอกให้เขาติดต่อคนคนที่เป็นบุคคลที่สามที่เขากล่าวถึงอะไรเงี้ย
ที่ ครับ อ่า
เหมือนเขาก็ ไปทำแชทปลอมมาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบ
อืม
อ๋อ
เราเราจับได้อะไรเงี้ยเขาส่งมา
อ่า
เออ
อะไรเงี้ยคุยกับทางทนายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอพอเราไม่ได้ไม่ได้โปร่งใสที่จะคุยกันอะไรเงี้ยจริงๆ
อ่า
อืม
แล้วการฟ้องมันเหมือนการ อ่าป้องกันตัวมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
รู้สึกว่าเราก็รักษาสิทธิ์ในการที่จะอ่าโอเคถ้าถ้าเราไว้ใจเขาไม่ได้เราขอ
โปรเทคเลย โปรเทคเลย
อ่าดำเนินการไว้ก่อน
อืม
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เป็นไงฮะกระบวนการคือขึ้นขึ้นขึ้นสู่ชั้นศาลหรือว่ายังไง
ขั้นกระบวนการมาถึงขั้นการมาถึงขั้นไหนล่ะ
ก็ตอนตอนนี้ก็ก็ต้อง ก็ขึ้นขึ้นสู่ศาลยังยังครับ
อ่า
ก็คือทางพี่ทนายกำลังจัดการให้อยู่
ใช่
แต่เขาหยุดยังบิวกิน
ก็หยุดแล้วครับจริงๆเขาก็เขาก็โพสต์ขอโทษอะไรเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เป็นเรื่องไกล่เกลี่ยกันมาก
อืม อ๋อ เสียกัน
สำหรับเรื่องของความรู้สึกอ่ะเรื่องคดีมันต้องดำเนินการต่อไปแต่เรื่องความรู้สึกกินตอนนี้มัน
ดีขึ้นดีขึ้นจะกลับมาหรือยัง
ดีขึ้นไหมฮะ
ก็ ก็ดีดีขึ้นนะครับจริงๆไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเหมือนว่าพอดีเขาไปเขาดันไปกล่าวอ้างคนอีกคนนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ซึ่งอีกคนนึงอ่ะผมดันรู้จักกับเขาอะไร
รู้จัก
เขาอ่า
เงี้ยเขาก็เลยเหมือนว่าออกมาพูดออกมาเหมือนว่าเล่าในมุมเขา
อืม
ก็เลยไม่
เออ
ไม่ได้ติดใจกับอะไรขนาดนั้นแต่แต่ในมุมนึงผมก็ ผมก็สงสารเขาด้วย
อืมอืม
อืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ
หลังจากที่ฟ้องไปก็คือยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันอีกใช่ไหมฮะ
อืม
ยังไม่ได้ติดต่อเลยครับ
แล้วมันสบายใจขึ้นไหมกินพอพอเราได้เคลียร์ได้
อืม
อ่า
สสางต่างๆ
อ่า
ครับ
ที่มันคาคาคาราคาซัง
ก็ก็สบายใจขึ้นนะจริงๆผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่ามี
คดี
วุ่นวาย
ปัญหาไม่ไม่ค่อยชอบแบบ
ความเออ
มีเรื่องแบบคดีความอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออ
คาใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็
อืม
อืม
ก็ทำดีที่สุด
อืม
อืมสำหรับครั้งนี้คือเรียกว่าเป็นครั้ง ก่อนนี้
ครั้งที่สองครั้งที่สองที่สามเลยนะ
กินเคยเคยเออเหมือนก็เคยแจ้งมาก่อนแล้วถูกไหม
ที่ที่แจ้ง
ก็แจ้งแต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ดำเนินอะไร
ได้ดำเนินการอะไรบ้าง
ใช่
เออ
แต่แค่แค่ว่า
สุดท้ายก็จะเป็นจบที่ไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ย
แค่ปรามไว้เฉยๆอ่า
เออเป็นเหมือนการ protect ตัวเองด้วย declare ตัวเองเออกับเรื่องในอดีตเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบตอนนี้มันกลายแบบว่าบางทีมันเออมันขุดคุยกลับมาแล้วแบบบางทีแบบจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ชอบคนชอบขูดเจออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆหมายถึงว่าพอ พอเราใช้ชีวิตไปอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางบางทีในบางเรื่องที่เราได้รับการ
อ่า
educate มากขึ้นหรือสังคมได้รับ educate มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเราก็มีจุดด่างพร้อยกันหมดเลยหมายถึงว่าผม
อืม
เออ
เองก็มีข้อผิดพลาดมากมายในในชีวิตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่เราต้องยอมรับแล้วก็ออกมา
อืม
ในฐานะของคนคนหนึ่งอะนะหมายถึงว่าถ้าเราทำจริงแล้วในวันนี้มัน
อืม
มันถูก educate ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
มันมันเข้าใจได้นะแล้วมันก็ยอมรับได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่ยอมรับว่าเราเราเราเป็นยังไงในวันนั้นแล้ววันนี้เราเป็นยังไงแล้วเราเปลี่ยนไปยังไงแล้วเราปรับปรุงตัวเองยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมว่าข้อดีของมันคือมันเป็นการที่เราได้ออกมาเพื่อไงอะ
เออ เออ อ่า ยังไงเป็นอ่ะอ่า อ่า
ทำให้สังคมได้เห็นสะท้อนกับสังคมด้วยว่าอ่าโอเค
อืม
คนละมัน
สิ่งเนี้ยมันไม่ดีแล้วมันเป็น
อืม
อืม
สิ่งที่มันเราก็เคยทำอะไรเงี้ยแต่หมายว่าใน
มา
อ่า
วันเนี้ยเราเราได้ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้กับในวันนี้ที่เราเติบโตมาแล้วเราก็ขอโทษที่ที่ในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ทำสิ่งที่ดี อืม
อืมอืมมันไม่ไม่ดาวแล้วใช่ไหมหลายคนเป็นห่วงแฟนคลับก็เป็นห่วงความ
อ่าเขาเป็นห่วง
ไม่
รู้สึก
สภาพจิตใจเรามาก
ไม่ครับ ก็ได้ได้อยู่ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะ
เออ
เออ
ว่าผมว่ามัน เราเราทำจริงๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าในในบางเคสอะไรเงี้ยเราก็เราก็ยอมรับแล้วเราก็ไปต่อแล้วก็ขอโทษอะไรเงี้ยแต่ผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า
เออ
ผมว่ามันมันเข้าใจได้หมายความว่าหมายถึงว่าในในเรื่อง ที่เหมือนกับว่าในวันนั้นกับในวันนี้มันมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เหมือนมันเสริมภูมิเราในวงการบันเทิงไหมพี่กินเพราะว่ามันเหมือนทำแบบ
ภูมิเราจะได้เก่งขึ้น
เพิ่ม
เออให้เรา
เพิ่ม
ภูมิต้านทาน
แข็งแรงขึ้นนะในวงการ
ภูมิคุ้มกันให้เรา
ก็
อ่ะ
ก็ด้วยด้วยนะฮะแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็
อืม
พูดยังไงดีอ่ะก็ก็เป็นเรื่องที่
เออ ก็
ต้องเรียนรู้ไป
ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ต้องเรียนรู้เออเรียนรู้กับมัน
อืมอืม
เลยเวลาผมผมเป็นคนไม่
ไปแหละ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก
ชอบ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าหมาย
เออ
อืม
ถึงว่าเรื่องบางเรื่องมันแบบมันผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ย
อะไร
อืม
เราก็ ถ้ามันจริงเราก็ต้องยอมรับว่ามันจริงเลย
เออ
อืม
ความจริงสำคัญที่สุดเนาะ
ใช่ ความจริงก็คือความจริงเลยครับ
อ่าโอเค
อ่ะวันเสาร์นี้จะกดบัตรของ
ค่ะ
ครับ
แฟนมีตพีพีไหม
ครับผม
อ่ะก่อนวันเสาร์เดี๋ยวเราซับหน้ากันสักครู่หนึ่ง
ก็วันเสาร์ต้องหน้าต้องหน้าต้องหน้า
ซับหน้าหน่อย เหงื่อท่วมแล้ว
เหงื่อแตก
ก็แต่ก็แต่
เออ
มัน วาวจัง
พี่เหงื่อเยอะ
ตื่นเต้นนะไม่ได้สัมสัมภาษณ์นาน
เอ
โอ
แล้วเนี่ย้
อตื่นเต้นประเด็นหรือเปล่าเธอ
ย ประเด็นไม่มีอะไรเลยนะ
มันดูไม่มีอะไรนะลูก
เออหนูตอบดีมาก
มา
ขอบคุณครับโทษที
ลูกวันนี้
อ่าวันเสาร์นี้
ครับผม
อ่าวันเสาร์
อ่ะวันเสาร์นี้เขาจะเปิดปล่อยเปิดให้กดบัตรแล้ว
ครับ
กดบัตร
อ่ะ
อืม
จะทันเขาไหมล่ะเราอ่ะ
ไม่ได้
ผมเหรอ
เออ
อุ้ยเขาน่าจะบัตร วี วี พี หลังเวทีแหละมั้ง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปสู้ให้ให้ทีมงานช่วยช่วยกันกดช่วยช่วยกันเลย
อุ้ยเราไม่มีเราไม่มีสิทธิพิเศษเลยเลยเหรอ
ก็ตามระบบเหมือนกันตามระบบตามระบบ
เออ หรือว่าจะไปเป็นเกสไหมฮะ
เออโอเคหลายคนลุ้นแน่นอน
อะไรนะฮะ
จะไปเป็นเกสไหมฮะ
เปล่า
ผมไม่ไม่
อย่ามีพิรุธนะฮะ
ผมไม่ทราบเลย
เออ
อันนี้แบบมันเป็นอ่า
อ่าอ่า
ทีมงานของบริษัทพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์
อ่า อ่
เออ
อาจจะต้องไปถามฝั่งเขาเองผมแบบไม่กล้าละลาบละล้วงไปเอาข้อมูลเขาแบบข้อมูล
า เออต้องให้ทางบริษัทเขามาติดต่อบริษัทเราก่อน
ใช่
มีการดีลงานไหมยังฮะ
โอ้ยอันนี้บอกไม่ได้เลยครับแบบเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดเผยข้อมูลบริษัทอื่น
เออ อ่
แล้วเราไปในฐา
อะไรเงี้ยไม่ได้
า
นะอะไร
ผมไปแน่นอนแต่ว่าไป
เออ
อ่า
ไปในฐานะอะไร
อ่า
ต้องไม่ได้บอกไม่ได้มันเป็นข้อมูล
อ่าหลุด
เนี่ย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 
บริษัทเขาอะ
หลุดแล้วหลุดแล้วอันนี้หลุดแล้วเออ
รู้แล้วเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะผมอาจจะไปเฉยๆก็ได้
เออเออ
เพราะว่าพอไงผมก็ต้องไปดูเขาอยู่แล้ว
อ่าไว้ให้กำลังใจ
อ่าก็ต้องไปให้กำลังใจ
ใช่
จริงๆแล้วเราอยากได้ได้บัตรบัตรไหนคะเป็นบัตรหมื่นไหมหรือบัตรไหนดีไหนดี
อืม
บัตรบัตรหมื่นเราก็ให้มีมีคนที่เขาแบบ value บัตรหมื่นของเราอะไรเงี้ยหมายถึงว่า gift set หรือถ่ายรูปเราแบบเจอเขาเราเราไม่อยากไปแย่งสิทธิ์ใครแล้วก็แบบเข้าไปแบบ
เออ อ่า
enjoy ดีกว่าอะไรเงี้ยเราเราขอแค่ไปดูอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยพอแล้ว
อ่า เป็นบัตรฟรีบัตรคอมบัตรคอม
โอ้ยบัตรมีบัตรฟรีทางพีพีกฤษฏ์ฝากให้ผมด้วยนะ
ใน
เพราะว่าถ้ายังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะกดกด
อ่า
จะไปดูไกลๆแน่นะ
เหมือนกัน ฮะอะไรนะฮะ
จะไปดูไกลๆแน่นะ
ก็ จะดูอีกทีแล้วกันนะแต่
เออ
ในใน
ว่าไปไปครับ
ในในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่มีแฟนมีตก่อนเขามาปรึกษามั้งไหมว่าเออจะ
ครับ
เออ
ก็มีมีคุยบ้างนะมีคุยบ้างเพราะว่าจริงๆแล้ว
ต้องมี moment อะไรแบบนี้เออ
เอออย่างพี่เบลอะไรเงี้ยก็ก็เป็นคนใกล้ตัวกันอะไรเงี้ยก็จะ
อืม
อ่า
มีการคุยเรื่องโชว์หรือความเห็นอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
อืม
ก็มีคุยกันบ้าง
เห็นธีมเห็นคอนเซ็ปต์เขาแล้วเราแบบเป็นไง
เป็นไงฮะ glitter
ผมว่าผมว่ามันเป็นตัวตนเขาเลยนะหมายความว่า
อ่า
เออ
Lit and Glitter นี่คือแบบสิ่งที่ ทีมไป crack มาแล้วตอนที่ผมฟังเนี่ยผมก็ชอบมากเพราะผมรู้สึกว่าเนี่ยคือ พี พี เลยมันแบบ
เออ
Lit and Glitter อ่ะมันแบบผมว่านี่
อ่า
เออ
คือนี่คือตัวตนเขาเลยแล้วมันคือ character เขาที่ ผมว่าพอพอทุกๆคนได้ได้ไปไปอยู่ในงานวันนั้นแล้วได้เห็นบรรยากาศได้เห็นคอนเซปต์ที่มันถูกแต่งออกมาผ่านรายละเอียดของโชว์ของงานอะไรเงี้ยเราก็จะว้าวขึ้นอีกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่
อืม
ที่มันถูกย่อยออกมาอีกอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นคาดหวังจะได้เห็นโชว์อะไรจากพีพี
อืม
มีว่าเออ
หรือคาดหวังชุดอะไรไหม
ชุดเออ
โอ้ยชุดเขายิ่งใหญ่อลังการอยู่แล้วอันนี้แบบ
เออ
ไม่คาดหวังได้เลยเพราะว่าน่าจะแบบ
เออ
อ่า
ยิ่งใหญ่เนาะ
แต่ถ้ากิ้นไปคือไม่ไปมือเปล่าอยู่แล้วเนาะ
ก็
พวงมาลัยสักแสนอะไรเงี้ย
พวงมาลัย
เออ
ของคอหน้าเวทีเออ
เออเงินสักแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเดินมาได้เหรอ
เออ
เอ้ยเราก็เดินไปหน้าเวทีดิ
<laughs> เดี๋ยวไปให้ข้างหลังดีกว่าจะได้แบบไม่ไม่
อ้าวไปอยู่หลังเวทีเหรอสรุป
ฮะเดี๋ยวแบบมุดเข้าไปไง
อ๋อ
ไม่อยากไปกวนแบบ moment ของทุกคนที่กำลังจะเสพเขาอยู่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราหลังเลิกอะไรอย่างนี้
เออเออไม่ไม่โป๊ะนะวันนี้
อ่า
ครับไม่เลย
ไม่โป๊นะ
ไม่เลยไม่เลยโอเค
ไม่มี ไม่มีเลย
คือเราเราก็ต้องไปเวว่าติดงานวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
อ่ะโอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแบบโม้แอบตามมาอีก
เออ
เอาคืนเอาคืน
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะ insert ครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อากินกินก็ไม่ไหนลง
เออค่ะค่ะนี่ค่ะ
โอเคโลกเก่งมาก
แจนถ่ายรูปเผื่อด้วย
เก่งมาก